สวัสดีครับวันนี้ผมไก่ เอส ซี ก็มาพบกับแบ่งปันพระแท้ อี พี ที่ ยี่สิบห้า นะครับเป็นพระแท้สากลนะครับแล้วก็รับประกันพระแท้ วี พี ให้นะครับวันนี้เรามาพบกันที่องค์แรกเลยครับวันนี้จะเป็นสิงห์นะครับหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามเป็นเนื้อตะกั่วนะครับสวยเดิมมากๆนะครับองค์นี้พิเศษกว่านั้นมีบัตรรับรองสมาคมให้หนึ่งใบนะครับแบ่งปันในพระราสี่ใบเทาบาทน้ำมนต์นะครับหลวงปู่แหวนนะครับออกดอยแม่ปังนะครับจังหวัดเชียงใหม่องค์นี้เป็นเหรียญบาทน้ำมนต์เนื้อดีบุกนะครับสร้างปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง พิธีใหญ่มากๆนะครับองค์นี้แบ่งปันในพาราสามใบเทาพระล่วงลางปืนนะครับออกดอยสุเทพนะครับพ่อกวยปลุกเสกปู่แหวนปลุกเสกนะครับองค์นี้นะครับมีกล่องเดิมๆให้แบ่งปันในพาราสองใบเทาหลวงพ่อสุดวัดกาหลงตำนานยันตะก้อนะครับองค์นี้เป็นเสือบินนะครับนี่สวยๆน้ำตาลอย่างนี้เลยนะครับสร้างปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ นะครับแบ่งปันในพาราสามใบเทาเสาห้ามหามงคลนะครับล็อกเก็ตหลวงพ่อเกษมเขมโกนะครับสร้างปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด องค์นี้พิเศษมีกล่องเดิมๆให้ด้วยครับแบ่งปันในพาราสองใบเทาจอบหลวงพ่อไปครับเป็นเหรียญไข่รุ่นสองสร้างปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า องค์นี้เป็นเนื้อสำริดนะครับสำริดสำริดผลนะครับก็เรียกพลาสติกกันน้ำพร้อมใช้ให้อย่างดีนะครับองค์นี้แบ่งปันในพาราสามใบเทาเหรียญแซ่ยิดเจ็ดสิบสามปีหลวงพ่อคูณนะครับวัดบ้านไร่สร้างปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด นะครับองค์นี้เป็นเนื้อเงินบริสุทธิ์นะครับมีกล่องเดิมๆจากวัดให้แบ่งปันในพาราสิบห้าใบแดงเหรียญหน้าเสือหลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระตำนานสักยันต์นะครับนี่สวยเดิมๆแบบนี้นะครับสร้างปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ทันหลวงพ่อด้วยนะครับตรงนี้นะครับแบ่งปันในพาราหนึ่งใบเทาเหรียญหลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่นะครับเนื้อเงินลงยาสีเขียวนะครับองค์นี้สร้างปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก นะครับแบ่งปันในพาราสองใบเทา ล็อกเก็ตหลวงพ่อสาครวัดหนองกลับนะครับศิษย์เอกหลวงปู่ทิมนะครับวัดละหารไร่นะครับองค์นี้สร้างปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นะครับข้างหลังเป็นตะกรุดคู่นะครับองค์นี้ต้องบอกก่อนว่าเมื่อก่อนแพงมากนะครับ ห้าหกพัน บาทต้องมีนะครับแบ่งปันในพาร่าสองใบเทา ทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับเป็นพระแท้สากลนิยมนะครับรับประกันพระแท้ VIP ดูแลให้นะครับสำหรับนักสะสมมือใหม่ไก่ เอส ซี ต้องขอตัวไว้ที่นี้สวัสดีครับ